วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เป็นแกนกลางของอำนาจรัฐเลยนะครับ ก็คือเรื่องฝ่ายบริหารในรัฐธรรมนูญไทย ซึ่งข้อมูลที่เราได้มานี่ โอ้มาจากการบรรยายที่วิเคราะห์หลักการต่างๆ ได้ละเอียดมากเลยครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนการเปิดดูพิมพ์เขียวของโครงสร้างอำนาจเลยว่า แต่ละส่วนทำงานเชื่อมโยงกันยังไง
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่าอำนาจของรัฐบาลในระบบของไทยเราเนี่ยมีหน้าตาเป็นแบบไหน มีเครื่องมืออะไรในมือบ้าง แล้วก็มีกลไกอะไรคอยควบคุมอำนาจนั้น ผมว่าเรามาเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่หลายคนอาจจะยังสับสนกันอยู่ดีกว่าว่าอำนาจของประธานาธิบดี กับนายกรัฐมนตรีที่เราเห็นในข่าวต่างประเทศกับของบ้านเราเนี่ยมันต่างกันยังไงกันแน่
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคำถามนี้แหละที่เป็นหัวใจของการแยกระบบการปกครองออกจากกันเลย ในทางทฤษฎีแล้วนะคะ เราสามารถแบ่งโมเดลของอำนาจบริหารออกเป็น 2 รูปแบบหลักๆ ได้
สองรูปแบบ
ค่ะ รูปแบบแรกคืออำนาจบริหารเดี่ยว หรือ single executive ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือระบบประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ในระบบนี้ ประธานาธิบดีคือเบอร์หนึ่งอย่างแท้จริง เป็นทั้งประมุขของรัฐในทางพิธีการ แล้วก็เป็นหัวหน้ารัฐบาลที่คุมอำนาจบริหารทั้งหมดในคนคนเดียวกันเลย อำนาจของเขามาจากประชาชนโดยตรงผ่านการเลือกตั้ง
อ๋อ หมายความว่าคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีต่างๆ ที่เราเห็น ก็เป็นเหมือนทีมงานของประธานาธิบดีเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอำนาจเป็นของตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ สถานะของรัฐมนตรีในระบบนั้นเปรียบเสมือนผู้ช่วยหรือที่ปรึกษา ที่ประธานาธิบดีแต่งตั้งมาเพื่อช่วยงาน อำนาจการตัดสินใจสูงสุดอยู่ที่ประธานาธิบดีคนเดียว ส่วนรูปแบบที่ 2 คืออำนาจบริหารคู่หรือ dual executive ซึ่งเป็นโมเดลที่พบได้ทั่วไปในระบบรัฐสภา
อันนี้รวมถึงประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ รวมถึงประเทศไทยด้วย
อำนาจบริหารคู่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าต้องมีสองส่วน
ใช่ค่ะ หลักการก็คือการแยกตำแหน่งประมุขของรัฐหรือ Head of State ออกจากหัวหน้ารัฐบาลหรือ Head of Government อย่างชัดเจน ประมุขของรัฐอาจจะเป็นพระมหากษัตริย์ หรือเป็นประธานาธิบดีในบางประเทศก็ได้ ส่วนหัวหน้ารัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจบริหารที่แท้จริง และที่สำคัญมากๆ คือ รัฐบาลชุดนี้จะมีความชอบธรรม และต้องรับผิดชอบต่อรัฐสภาโดยตรงค่ะ
เอาละมาถอดรหัสเรื่องนี้กัน แสดงว่าประเทศไทยของเราใช้รูปแบบอำนาจบริหารคู่ ซึ่งในทางปฏิบัติก็คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐ และนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาล แล้วโครงสร้างแบบนี้มันทำงานยังไงในบริบทของเราครับ
ในบริบทของไทยนะคะ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าคอรมอเนี่ย คือองค์กรหลักที่ทำหน้าที่เป็นรัฐบาล อำนาจของคอรมอทั้งหมดขึ้นอยู่กับความไว้วางใจของสภาผู้แทนราษฎร ถ้าสภาลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐบาลก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไป นี่คือหัวใจของระบบรัฐสภาเลย
ในขณะที่บทบาทของประมุขของรัฐก็จะแตกต่างออกไป
ใช่เลยค่ะ พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งประมุขของรัฐ ซึ่งโดยหลักแล้วจะมีบทบาทในทางพิธีการ เป็นสัญลักษณ์ของชาติ และทรงอยู่เหนือการเมือง แต่ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกัน มีการชี้ให้เห็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะว่า ในภาวะที่การเมืองเกิดวิกฤตจนหาทางออกไม่ได้ ประมุขของรัฐอาจมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งได้ เพราะทรงมีสถานะที่เป็นกลาง
เพราะไม่ได้เป็นผู้เล่นทางการเมืองโดยตรง
ถูกต้องค่ะ
พอพูดถึงรูปแบบของฝ่ายบริหารแล้ว ผมนึกขึ้นได้ว่ามันไม่ได้มีแค่สองแบบนี้ใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามีบางประเทศที่แปลกออกไป
มีค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า รูปแบบของไทยแตกต่างจากที่อื่นยังไง แหล่งข้อมูลของเราเปรียบเทียบกับโมเดลของสวิตเซอร์แลนด์ ที่เรียกว่า คณะผู้บริหารรัฐ หรือ Federal Council ซึ่งน่าสนใจมาก เพราะเป็นฝ่ายบริหารแบบกลุ่มที่สมาชิก 7 คน มีสถานะเท่าเทียมกันหมดเลย
เท่าเทียมกันหมด
ค่ะ เขาจะผลัดกันขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในเชิงพิธีการปีละคน แต่ไม่มีใครเป็นผู้นำเดี่ยวๆ หรือมีอำนาจเหนือคนอื่นเหมือนนายกรัฐมนตรีของเรา
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าไม่มีนายก ไม่มีผู้นำสูงสุดคนเดียวเลยเหรอ แล้วแบบนี้เขาตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ กันยังไง
ใช้มติของคณะมนตรีทั้ง 7 คนค่ะ เป็นระบบที่เน้นการประนีประนอมแล้วก็ฉันทามติอย่างสูงสุด ซึ่งต่างจากของเราอย่างสิ้นเชิงที่นายกรัฐมนตรีมีสถานะเป็นผู้นำรัฐบาลอย่างชัดเจน
โอ้โห การเปรียบเทียบนี้ทำให้เราเห็นเลยว่า ฝ่ายบริหารสามารถออกแบบได้หลากหลายรูปแบบมากจริง ๆ พอเข้าใจเรื่องการแบ่งอำนาจแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเลยครับว่า แล้วในทางปฏิบัติอำนาจของรัฐบาลไทยจริง ๆ ที่อยู่ในมือของนายกและครมเนี่ย มันมีอะไรที่เป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญบ้างครับ อย่างเรื่องที่ได้ยินกันบ่อยๆ เลย คือการยุบสภา เรื่องนี้มันทำงานยังไงกันแน่
การยุบสภาถือเป็นอำนาจที่สำคัญมากของฝ่ายบริหารในระบบรัฐสภาค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องมือถ่วงดุลอำนาจกับฝ่ายนิติบัญญัติ ในทางปฏิบัติคือ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ทูลเกล้าถวายคำแนะนำและพระมหากษัตริย์ จะทรงตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร แต่ประเด็นที่ซับซ้อนและน่าสนใจมากในทางกฎหมายก็คือ การยุบสภาถูกจัดเป็นการกระทำทางรัฐบาล หรือที่เรียกว่า Acte de gouvernement
การกระทำทางรัฐบาล หมายความว่าเป็นอำนาจทางการเมืองล้วนๆที่ศาลจะไม่เข้ามาก้าวก่าย เหมือนเป็นเขตอำนาจพิเศษของรัฐบาลเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมองแบบนั้นได้เลย คือเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายตุลาการมองว่าเป็นเกมการเมืองโดยแท้ ศาลจะทำหน้าที่เหมือนกรรมการในสนามฟุตบอล ที่คอยดูว่าผู้เล่นทำฟาวล์หรือเล่นตามกติกาหรือไม่ แต่จะไม่เข้าไปตัดสินว่าแผนการเล่นของโค้ชทีมไหนดีกว่ากัน การยุบสภาก็เหมือนการตัดสินใจเปลี่ยนแผนการเล่นครั้งใหญ่ของโค้ช ซึ่งศาลปกครองโดยหลักแล้ว จะไม่เข้าไปตรวจสอบว่าการตัดสินใจนั้นเหมาะสมหรือไม่ค่ะ
เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ แต่ในแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ เหมือนจะมีการตั้งคำถามที่ลึกไปกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการตั้งคำถามถึงกรณีที่ละเอียดอ่อนมาก คือนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในสถานะรักษาการ เช่น สภาครบวาระไปแล้ว หรือแม้กระทั่งนายกที่เพิ่งแพ้การเลือกตั้งไป ยังมีอำนาจที่จะทูลเกล้าให้ยุบสภาชุดใหม่ที่เพิ่งเลือกตั้งเข้ามาได้อีกหรือไม่
เดี๋ยวก่อนนะครับ คำถามนี้สำคัญมาก เพราะมันเหมือนเป็นช่องโหว่ที่ไม่มีใครเขียนกฎไว้ชัดๆ เลยในรัฐธรรมนูญ ถ้านายกที่เพิ่งแพ้เลือกตั้งไป สามารถยุบสภาที่ประชาชนเพิ่งเลือกเข้ามาใหม่ได้ มันก็ดูจะขัดกับหลักการประชาธิปไตยอย่างรุนแรงเลยสิครับ
นั่นคือข้อโต้แย้งสำคัญเลยค่ะ ประเด็นนี้สะท้อนให้เห็นถึงพื้นที่สีเทาในทางรัฐธรรมนูญได้เป็นอย่างดีเลย ในการบรรยายมีการวิเคราะห์ว่า ถ้าดูตามตัวบทกฎหมายอำนาจของนายกรัฐมนตรีรักษาการก็ควรจะยังคงมีอยู่ครบถ้วนจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ แต่
แต่ในทางหลักการแล้ว มันก็ดูแปลก
ใช่ค่ะ ในทางหลักการแล้วมันก็มีข้อโต้แย้งที่แข็งแรงมากว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่จะให้รัฐบาลที่เพิ่งพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้ง กลับมายุบสภาที่เกิดจากเจตจำนงล่าสุดของประชาชนได้อีก อย่างไรก็ตาม รัฐธรรมนูญเองก็มีกลไกป้องกันอยู่บ้าง คือห้ามยุบสภาซ้ำด้วยเหตุผลเดิม หมายความว่าเมื่อยุบสภาไปแล้ว และเลือกตั้งใหม่แล้วจะมายุบอีกทันที โดยที่ยังไม่มีเหตุการณ์ขัดแย้งใหม่ๆ เกิดขึ้นในสภาไม่ได้ค่ะ
แปลว่าในทางปฏิบัติแล้วรัฐบาลที่เพิ่งแพ้เลือกตั้งอาจจะยังมีอำนาจยุบสภาใหม่ได้ในทางทฤษฎี แม้ว่ามันจะดูขัดกับความรู้สึกของประชาชนก็ตาม ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกันได้อยู่ และอาจจะต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต หากมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นจริง
เมื่อกี้เราคุยกันว่าฝ่ายบริหารมีอำนาจบริหารประเทศ แต่เอ๊ะ การออกกฎหมายมันน่าจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติใช่ไหมครับ แล้วทำไมฝ่ายบริหารถึงเข้ามามีบทบาทในการปฏิเสธกฎหมายได้ด้วยล่ะครับ มันดูเหมือนเป็นการก้าวก่ายอำนาจกัน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นี่คืออีกหนึ่งกลไกการถ่วงดุลอำนาจที่สำคัญมาก เราเรียกอำนาจนี้ว่าอำนาจยับยั้งร่างกฎหมายหรือ veto power ซึ่งผู้ใช้อำนาจนี้ในระบบของไทยคือประมุขของรัฐ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจคืออำนาจยับยั้งของไทยเป็นประเภทการยับยั้งแบบไม่เด็ดขาด หรือ non absolute veto
การที่วีโต้ของเราเป็นแบบไม่เด็ดขาดนี่มันสำคัญอย่างไรครับ หมายความว่าสุดท้ายแล้วอำนาจสูงสุดก็ยังอยู่ที่รัฐสภา ไม่ใช่ที่ประมุขของรัฐใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการยืนยันหลักการว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ซึ่งแสดงออกผ่านรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง แม้จะมีกลไกให้ประมุขของรัฐทรงทบทวน แต่สุดท้ายแล้วเสียงข้างมากของตัวแทนประชาชนก็ต้องเป็นที่สิ้นสุด คำว่าไม่เด็ดขาดหมายความว่า หากพระมหากษัตริย์ไม่ทรงเห็นชอบ และพระราชทานร่างกฎหมายคืนมายังรัฐสภา รัฐสภายังสามารถยืนยันร่างกฎหมายเดิมได้
ด้วยคะแนนเสียงเท่าไหร่ครับ
ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ซึ่งจะลบล้างการยับยั้งนั้นได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นการออกแบบที่ซับซ้อนดี ในแหล่งข้อมูลของเรา มีเกร็ดประวัติศาสตร์เรื่องนี้ด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ เป็นเกร็ดที่น่าสนใจมาก คืออำนาจนี้มีการเปลี่ยนแปลงในรัฐธรรมนูญฉบับต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องกรอบเวลาที่พระมหากษัตริย์จะทรงไว้ซึ่งร่างกฎหมายได้ จากเดิมในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆ ที่เคยกำหนดไว้แค่ 7 วัน และต้องพระราชทานเหตุผลที่ไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยด้วย แต่ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันได้ขยายเวลานี้ออกไปเป็น 90 วัน และไม่ต้องพระราชทานเหตุผล
โห จาก 7 วันเป็น 90 วันเลย การขยายเวลานี่มันส่งผลอะไรในทางปฏิบัติบ้างครับ มันทำให้กระบวนการออกกฎหมายช้าลงอย่างมีนัยสำคัญ หรือมีผลต่อสมดุลอำนาจอย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่ชี้ให้เห็นถึงนัยสำคัญเลยค่ะ ในทางปฏิบัติการขยายเวลาเป็น 90 วัน โดยไม่ต้องให้เหตุผล เปิดโอกาสให้เกิดการหารือหรือเจรจาทางการเมืองนอกรอบได้มากขึ้น มันอาจทำหน้าที่เหมือนเป็นช่วงเวลาให้ไตร่ตรองหรือ cooling off period สำหรับทุกฝ่าย และในทางทฤษฎีก็อาจถือเป็นการเพิ่มพระราชอำนาจในเชิงการเมืองทางอ้อมได้เช่นกัน แล้วก็มีอีกประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือสิ่งที่เรียกว่าข้อสันนิษฐานทางกฎหมายหรือ legal fiction ค่ะ
Legal fiction ฟังดูเหมือนเป็นศัพท์เทคนิคทางกฎหมายเลยครับ
มันคือกลไกทางออกของรัฐธรรมนูญค่ะ ในกรณีที่รัฐสภายืนยันร่างกฎหมายด้วยคะแนนเสียง2ใน 3 แล้ว และนายกได้นำขึ้นทูลเกล้าอีกครั้ง แต่พระมหากษัตริย์ยังไม่ทรงลงพระราชปรมาภิไธยภายใน 90 วัน และไม่พระราชทานคืนมายังรัฐสภา รัฐธรรมนูญ ฉบับปัจจุบันกำหนดให้นายกรัฐมนตรีนำร่างพระราชบัญญัตินั้น ประกาศในราชกิจจานุเบกษาใช้บังคับเป็นกฎหมายได้ เสมือนหนึ่งว่าได้ทรงลงพระราชปรมาภิไธยแล้ว
โอ้โห นั่นเป็นกลไกที่น่าทึ่งมาก เหมือนเป็นทางออกที่เขียนเผื่อไว้ล่วงหน้า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะสุญญากาศทางกฎหมาย หรือเกิดทางตันขึ้นในระบบ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นทางออกเพื่อรักษากระบวนการนิติบัญญัติให้เดินหน้าต่อไปได้ ภายใต้หลักการที่ว่าอำนาจสูงสุดยังคงอยู่ที่รัฐสภา
ฟังมาถึงตรงนี้ เราเห็นแล้วว่าฝ่ายบริหารมีอำนาจในมือไม่น้อยเลย ทั้งอำนาจยุบสภา ซึ่งเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลัง แล้วก็ยังมีส่วนร่วมในกระบวนการออกกฎหมาย ผ่านอำนาจวีโต้ด้วย ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วมีอะไรมาคานอำนาจเหล่านี้บ้างครับ อะไรคือเครื่องมือที่สภาใช้ตรวจสอบหรือควบคุมรัฐบาลได้
เครื่องมือที่สำคัญและทรงพลังที่สุดในการตรวจสอบฝ่ายบริหารในระบบรัฐสภาก็คือ การอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราดู ได้เปรียบเทียบรูปแบบของการลงมติไม่ไว้วางใจไว้อย่างน่าสนใจมาก เพราะมันมีอยู่สองรูปแบบหลักๆ ที่ส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
สองรูปแบบ มีอะไรบ้างครับ
มติผ่าน รัฐบาลก็สิ้นสุดลงทันที ซึ่งข้อดีคือมันทำได้ง่าย แต่ข้อเสียคืออาจนำไปสู่สุญญากาศทางการเมืองชั่วคราวได้ เพราะยังไม่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในทันที
แล้วนี่คือรูปแบบที่ไทยใช้ตอนนี้
ใช่ค่ะ นี่คือรูปแบบที่ใช้ในรัฐธรรมนูญปี 2560 ของเรา
การลงมติแบบทำลาย ฟังดูเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะอาจจะทำให้ประเทศไม่มีรัฐบาลอยู่ช่วงหนึ่งเลย แล้วอีกรูปแบบหนึ่งแหละครับ
อีกรูปแบบเรียกว่าการลงมติไม่ไว้วางใจแบบสร้างสรรค์ หรือ constructive vote of no confidence ค่ะ รูปแบบนี้จะซับซ้อนกว่า คือการที่ฝ่ายค้านจะยื่นญัตติไม่ไว้วางใจได้นั้น จะต้องเสนอชื่อบุคคลที่เห็นสมควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาพร้อมกันเลย หากการลงมติสำเร็จ สภาไม่ไว้วางใจรัฐบาลเดิม ก็จะเท่ากับการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไปในตัวทันที
น่าสนใจมากแสดงว่ารูปแบบนี้เคยใช้ในประเทศไทยมาก่อน
รูปแบบนี้เคยใช้ในรัฐธรรมนูญปี 2540 และ 2550 ข้อดีของมันคือช่วยสร้างเสถียรภาพทางการเมือง ไม่ให้เกิดสุญญากาศขึ้น แต่ข้อเสียคือทำให้การล้มรัฐบาลทำได้ยากขึ้นมาก เพราะฝ่ายค้านไม่เพียงแต่จะต้องรวบรวมเสียงให้พอเพื่อโหวตล้มรัฐบาลเก่า แต่ยังต้องรวบรวมเสียงให้พอเพื่อเลือกนายกคนใหม่ให้ได้ในคราวเดียวกันด้วย
การเปรียบเทียบสองรูปแบบนี้คือข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญมากเลย ที่ทำให้เราเห็นว่าการออกแบบกลไกในรัฐธรรมนูญเพียงเล็กน้อย สามารถส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลได้แตกต่างกันมหาศาล การสนทนาวันนี้ทำให้เราเห็นภาพรวมของฝ่ายบริหารในระบบรัฐธรรมนูญไทยได้ชัดเจน และลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ สรุปได้ว่าฝ่ายบริหารของไทยเป็นระบบอำนาจคู่ที่มีลักษณะเฉพาะตัว มีเครื่องมือสำคัญอย่างการยุบสภาและอำนาจยับยั้งกฎหมาย ขณะเดียวกันก็ถูกตรวจสอบผ่านกลไกความไว้วางใจของรัฐสภา ซึ่งรูปแบบของกลไกนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย และส่งผลต่อการเมืองโดยตรง
ถูกต้องค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้าย อยากจะหยิบยกประเด็นชวนคิดที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ซึ่งมาจากแหล่งข้อมูลของเราโดยตรงเลยค่ะ เป็นคำถามที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไป
ประเด็นอะไรครับ
คือเราได้พูดคุยกันถึงอำนาจยับยั้งร่างพระราชบัญญัติทั่วไปไปแล้ว แต่มันนำไปสู่คำถามที่ใหญ่และสำคัญกว่านั้นมาก ซึ่งยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในหมู่นักกฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน นั่นก็คือ
คือ
แล้วพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจที่จะยับยั้งร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้วหรือไม่
โอ้ เป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะรัฐธรรมนูญคือตัวกฎหมายสูงสุดของประเทศเลย
ใช่ค่ะ เพราะตัวบทรัฐธรรมนูญปี 2560 ไม่ได้เขียนถึงกรณีนี้ไว้อย่างชัดเจนเหมือนกับที่เขียนไว้สำหรับพระราชบัญญัติทั่วไป ไม่ได้ระบุถึงกรอบเวลา 90 วัน หรือกลไก legal fiction สำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยทำให้ประเด็นนี้ยังคงเป็นปมปัญหาทางกฎหมายที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับอนาคต และเป็นเรื่องที่ต้องขบคิดและหาคำตอบกันต่อไปค่ะ